สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิป เควสซ่อนเพื่อเปิดวิหารทะเลทรายประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะฮะจะมีภารกิจอะไรให้ทำบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ เควสซ่อนที่หนึ่งนะฮะลงวิหารลุยนาดแดงหนึ่งครั้งนะฮะวิหารแห่งนี้ก็จะเปิดให้เพื่อนๆลงทำต่อเมื่อทำ quest ผจญภัยทะเลทรายครบ สิบห้า quest ขึ้นไปนะฮะ quest ผจญภัยทะเลทรายก็จะมีตีมอนนะฮะขุดทรายหรือลงวิหารต่างๆเป็นต้นนะครับ เควสซ่อนที่สองนะฮะกำจัด monster ทะเลทรายครบ สองพัน ตัวนะฮะ monster ทะเลทรายก็จะเกิดทั่วไปในแผนที่ทะเลทรายเลยนะฮะและสามารถกดดูจำนวนมอนที่ตีได้ทางริมขวาของ map ทะเลทรายนะครับ เควสซ่อนที่สามนะฮะกำจัดบอสเลเทนครบหนึ่งครั้งนะฮะบอสเลเทนก็จะสุ่มเกิดในแผนที่ทะเลทรายหรือจะไปตีวัวบอสเลเทนที่เกิดในวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบก็ได้เช่นกันนะครับ เควสซ่อนที่สี่นะฮะได้รับเหรียญทะเลทรายครบ เจ็ดหมื่น เหรียญนะฮะเหรียญทะเลทรายเอเดนาสามารถหาได้หลากหลายวิธีนะฮะก็อย่างเช่นตีมอนนะครับขุดทรายหรือลงวิหารต่างๆนะครับ รูปนี้ก็จะเป็นจุดเกิดวิหารทะเลทรายทั้งหมดประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะฮะเพื่อนๆก็สามารถแคปรูปไว้ดูกันได้เลยนะฮะจะได้ไม่ต้องวิ่งวนหากันให้เปลืองน้ำกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีช่องทางในการเติมเกมมือถือราคาถูกมาแนะนำเพื่อนๆกันนะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดที่กำลังจะเติมเกมหรือมองหาช่องทางในการเติมเกมดีๆก็ขอแนะนำร้านที่มีชื่อว่า OverTopup นะฮะซึ่ง rate ในเกม Black Desert Mobile ของร้านนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับยิ่งเติมมากก็ยิ่งคุ้มมากนะฮะสามารถดู rate ต่างๆได้ตามรูปนี้เลยนะฮะและร้านนี้ก็ยังสามารถเติมเกมอื่นๆได้อีกด้วยนะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถพิมพ์ช่องค้นหาใน Facebook คำว่า OverTopup หรือจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้เช่นกันนะครับและเมื่อเข้าไปยังหน้า Facebook แล้วก็ inbox ไปสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะฮะหรือจะ add ไลน์ไปสอบถามก็ได้เช่นกันนะครับโดยพิมพ์ค้นหาในไลน์คำว่า at over underscore top up นะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปเควสซ่อนเพื่อเปิดวิหารทะเลทรายประจำเดือนกันยายนนะครับถ้าเพื่อนๆงงหรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ